สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะป้าทันอัดวันที่ 19 ตุลาคม 2563 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราทักทายกันที่ร้านอาหารเจนะคะ อาหารเจในช่วงเทศกาลทานเจนะคะ มีกับข้าวเยอะแยะมากมายเลย น่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ
อันนี้
ลาบ
เป็นลาบจ้ะลาบเต้ากัว
ลาบ ลาบเต้า
เต้า
กัว ลาบเต้าหู้นะคะ เป็นเต้าหู้ขาวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ
โอ้โปรตีนเน้นๆเลยจ้ะ
โปรตีนเลยจ้า อันนี้ไม่มีแป้งนะคะ โปรตีนล้วนๆนะคะ
โปรตีนล้วนๆจ้ะ
อันนี้คือแกง
ผัดใส่บัว
ผัดสายบัว เจแบบบ้านๆเรานะคะ อร่อย อร่อยเลิศๆอันนี้
เต้าหู้เจียนจ้ะ เต้าหู้เจียน
เต้าหู้
เต้าหู้เจียน
เต้าหู้เสียน
จ้ะเจียน
โหอันนี้ขายดีมากๆเลยผัดกะเพราเหรอ
อันนี้เป็น ผัดขี้เมา เต้ากัวโปรตีนจ้ะ
อันนี้ก็มีแต่โปรตีนเลยนะคิดว่าทานเจแล้วจะอ้วนนะคะ อันนี้ก็เป็นผัดผักรวมเต้ากัวนะคะ
ผัดผักรวมจ้ะ
น่าทานทุกอย่างเลย อันนี้คือไฮไลท์เลยคือแกงเขียวหวาน
คือไม่ได้เลยคนบ้านบึงชอบทานก็จะเป็นพะโล้จ้ะพะโล้ตุ๋น
พะโล้ตุ๋น
จ้ะอันนี้สูตรโบราณ
อำเภอบ้านบึงชอบสูตรโบราณนะคะ
จ้ะ เข้าเนื้อเลย
พูดเลยพูดเลย ไฮไลท์นี่
อันนี้จะหมดก่อนเพื่อน
อ๋อต้มจับฉ่ายแอบเห็นอยู่หลังบ้านมีอยู่หนึ่งหม้อแสดงว่าขายดีมากเลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวต้องมาเติม
นี่เลยของร้านนี้เลยนะคะคือ
อันนี้ ขนมจีน
ขนมจีนแกงกะทิอร่อยมากเลย
ดูความเข้มข้นก่อน เต็มไปด้วยเห็ดนานาชนิดนะจ๊ะแล้วก็โปรตีนจ้ะ
ไม่มีแป้งนะคะหม้อนี้
ไม่มีแป้งจ้ะ
แค่อ้วนก็แค่กะทินะคะ แต่ว่าข้างในก็คือเป็นโปรตีนนะคะ
เดี๋ยวค่อย burn เอา
ไป burn ที่หลัง
อันนี้ low cal จ้ะอันนี้น้ำยาป่า
น้ำยาป่า
จ้ะ
มีปลาร้าด้วยนะคะ ปลาร้าเจนะคะ
ปลาร้าเจหอมหอม แล้วก็อาหารพร้อมทานของน่าทานมากข้าวหมูแดงจ้า
อันนี้คือจานด่วนเลยนะคะ
จ้า
นี่ข้าวมันไก
หยิบทานได้เล่ยเราแยกน้ำจิ้มให้แยกไก่แยกข้าว
น้ำจิ้มรสแซ่บเลยนะคะ ร้านนี้บอกเลย
สูตรเด็ดสูตรเฉพาะ
คนที่บอกว่า ไม่แซ่บไม่แซ่บมากินร้านนี้เลยนะคะ คุณอยากกินแซ่บแค่ไหนคุณก็ทานได้นะคะ
การันตีเลย ทานเจปีนี้เรามาทานเจกันเนาะ
ปีนี้เจเป็นไงบ้างคะ
ดี
คึกคักไหม
ก็ คึกคักอยู่จ้า ดูหน้าพ่อค้าก่อนเพิ่งเหมือนกับว่ายังไม่ตื่นยังงง
ยังไม่ตื่นเพราะว่างานเยอะใช่ไหมคะ
งานเยอะเพราะปีนี้อยู่กันสองคนเอง
เอาวันนี้ไม่มีปีนี้ไม่มีผู้ช่วย ผู้ช่วยไม่อยู่ อันนี้คือตอนเช้านะคะ แต่ช่วงเที่ยงๆนะคะ จะเต็มคนเยอะๆหน่อยนะคะ
ช่วงเช้ามา เช้าหน่อย
ช่วงบ่ายๆก็จะมีอาหารตามสั่งช่วง9 โมงไปแล้วใช่ไหมคะ
จ้าปกติจะมีอาหาร
อาหารตามสั่งก็จะเป็น
ตามสั่งปีนี้ขออนุญาตงดก่อนเพราะว่าครอบครัวเตรียมคนเดียวคนเดียว ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่หลังเทศกาลเจเราก็มีอาหารตามสั่งตามปกติ
อ๋อช่วงนี้ยังไม่มีอาหารตามสั่ง
ใช่เพราะว่ามีครอบครัวคนเดียวเดี๋ยวนางจะเป็นลม
เดี๋ยวนางกิ้ว
ไม่กิ้วหรอกนางโอเค
อ๋อโอเค
เดี๋ยวกลัวนางจะเป็นลม นางก็โอเคอยู่
ขนมกินระหว่างวันก็มีนะคะ
มีโดนัทจ้าโดนัทปั้นครีม
โดนัท ขนมเปี๊ยะ แล้วนี่อะไรอ่ะ ปั้น10 นะคะ
ปั้นครีม
มาม่าอร่อยอันนี้อร่อยมากเลยนะเนี่ยขอนำเสนอ
โดนัทเกาหลีจ้า
เนี่ยค่ะ ถ้าเราทานเจแล้วรู้สึกว่าเราเบาๆท้องนะคะมันไม่อิ่มไม่ใช่ไหมคะมันไม่หนักก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์เลยค่ะ อร่อยเลิศ ร้านนี้นะคะก็จะอยู่บนะคะโรงเรียนบ้านบึงนะคะ
เรียนบอ
มาจากชลบุรีก็จะเห็นเลยค่ะ ป้ายร้านอาหารเจนะคะ หรือว่าสนใจโทรสอบถามได้เลยตามเบอร์โทรนี้นะคะ 0952640641 ประธานก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาดูประธานนะคะโชคดีมีชัยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ